เวลาเราไปแบบว่าไปเก็บยาอะไรที่ในลาดเนี่ยเราไปคุยกับเขากันเพื่อ
จริงๆลักๆมันก็คือไปแนะนำไปซ่อนให้เขาแยกขยะแต่ว่าเราทำวิธีการโดยกันไม่ซ่อนโดยกันเช่นว่าเขาหนังค่ายก้องเนี่ยครับพอเอ็นเราเนี่ยเราหวาเพลงบอกไปมั่งหวาโดราไปมั่งเช่นว่าสวัสดีพี่น้องตั้งพ้องญาติโยมงมาดหมายความรู้ดูพอเหมาะสมบงยิงคลิปสวัสดีแม่มองหนังไก่เลยว่าวันนี้ครับก็คุยกับผู้หญิงที่ชื่อมองแกก็เรียกเลยเด็ดโยเด็ดโยมาเก็บขยะถึงนี้กันที่ก็เก็บแล้วก็ตั้งโซ่ไปให้ว่าเนี้ยถึงนี้ลูกโยเก็บให้แล้วนะแต่ว่าตัวเดียวถ้าว่าแม่อีติงลาวก็ปฏิกใส่อันนี้นะไอ้นี่เศษอาหารที่ย่อยสลายได้แม่ใช่อันเนี้ยทีนี้ก็เดินไปเรื่อยครับคอยตลบลังมาเก็บมีรถรุ่นช่องจันจันนึ่งก็วางต้นไม้ไว้จันบนจันล่างก็เก็บขยะไปเรื่อยครับรถตายแล้วตายตังกลับมาบ้านพอมีคนก็ซื้อได้ปุ๋ยกลับมาบ้านบางวันก็ต้องเอาเนี่ยใส่ตุ้งไปแล้วก็มีคนก็ซื้อแล้วได้ตุ้งละ25 บาท
ดูคอนเทนต์แบบเต็มๆ กดลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยครับ